สวัสดีครับ เดี๋ยวผมพามาดูต้นทุเรียนที่รุ่นลงกล่องนะครับ วันนี้เดี๋ยวมีเพื่อนสมาชิกซื้อสองต้นนะ ก็คืออย่างนี้ครับ ต้นละ หนึ่งพัน บาทนะครับ ถ้าซื้อต้นเดียวก็คือบวกสองร้อยค่าส่งด้วยนะครับ ก็เป็น หนึ่งพันสองร้อย แต่ถ้าซื้อสองต้นแบบนี้นะครับ ก็จ่าย สองพัน ไม่ต้องเสียค่าส่งอ่ะ เดินไปได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็ทีมงานของเรานะครับ ก็คัด สำหรับลงกล่องให้กับ ลูกค้าของเรา เดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูอย่างนี้เลยใกล้ๆอย่างนี้นะสวยๆ โอ้โห สามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับ อยู่บ้านก็ สั่งซื้อได้ทันทีนะครับ เดี๋ยวข้อมูลการติดต่อนะครับ เดี๋ยวผมใส่ข้อมูลรายละเอียดไปให้ในคอมเมนต์หรือโพสต์นะครับผม นี่สวยๆแบบนี้แหละ สองต้น สองพัน บาทนะครับ อันนี้ ส่งฟรีเลยนะครับ ส่งฟรีเลยไม่ต้องมีค่าส่ง แต่ถ้าคุณอยากได้เพียงแค่ต้นเดียวนะครับ จะคิดค่าส่ง สองร้อยบาทครับ จะคิดค่าส่ง สองร้อยบาท แต่ถ้าซื้อสองต้นอย่างนี้ จัดไปครับ นี่เอามาเรียงแล้วนะ นี่ ตอนนี้ก็จะมีหลายหลายท่านนะครับ ที่เป็นออเดอร์ของรอบตอนนี้นะครับ ที่จะจัดส่งและตรงนี้ไฮไลท์นะครับ
เก็บปลายทางได้นะคะ
มีเก็บปลายทางโบเท่าไหร่ปะ ถ้าถ้าใครอยากได้แบบเก็บปลายทาง อย่างนี้นะครับ บวกเพิ่มหนึ่งร้อยบาทใช่ไหมต้นเดียวก็บอกบวกเพิ่มอีกร้อยหนึ่ง ถ้าเก็บปลายทาง ถ้าใครอยากเก็บปลายทางนะครับ บวกเพิ่มอีกร้อยหนึ่งก็คือเป็นค่าส่งสามร้อยแต่ถ้าสองต้นแบบนี้นะครับ ใครอยากเก็บปลายทางก็คิดแค่ร้อยเดียว คิดแค่ร้อยเดียวใช่ไหม ก็เป็น สองพันหนึ่งร้อย เท่านั้นเองนะครับ เราลุงหมูต้นไม้นะครับ มายืนใกล้ๆก่อนมายืนตรงต้นหน่อยว่าต้นของเราเนี่ยมันสวยสง่างามยังไงนะครับ แบบนี้แหละนะ สนใจจัดได้เลยครับ สองต้น สองพัน บาท ส่งฟรี แต่ถ้าอยากไปทางบวกแค่ร้อยเดียวนะครับ แต่ถ้าซื้อต้นเดียวนะครับ บวกค่าส่งสองร้อยแต่ถ้าไปทางก็บวกอีกร้อยหนึ่งก็เป็นสามร้อยครับ ง่ายๆ แบบนี้กับพันธุ์ทุเรียนหมอนทอง สวยๆ ทรงกิ่งกระโดงครับ สวัสดีครับ